สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววลัยพรสายหงส์ค่ะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติเหล่าเสือโก้กค่ะ วิสาหกิจชุมชนผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติค่ะ ก็เริ่มเริ่มจากที่แม่แม่เป็นคนทอผ้าค่ะ มีแม่แกทอผ้าอยู่ แล้วทีนี้ คือผ้าที่ทอมันมันเป็นผ้า ย้อมสีเคมีเนาะ ทีนี้เราก็ คือผ้าสีเคมีนี่ไปซื้อที่ไหนก็ได้เรา แต่เราน่ะทอไม่ได้เยอะ เราก็เลยคิดว่าถ้าเราทอไม่ได้เยอะ เราควรจะ หาอะไรที่มัน มีมูลค่าที่มันเยอะกว่า ที่เราจะทอเคมีก็เลยมีความคิดว่าเออเรา เราเปลี่ยนมาลองย้อมสีธรรมชาติดู เพราะว่าในชุมชนของเราจะมีต้นไม้ มีต้นเคงมี ป่าไม้ชุมชนที่สามารถจะเอามาทำสีได้ก็เลย ศึกษาเรียนรู้กันในภายในกลุ่มค่ะก็ทดลองทำ ทดลองสี มาย้อมฝ้ายแล้วก็ให้แม่ทอแล้วก็ บางครั้งเราทอไม่พอแล้วก็ สั่งซื้อจากกลุ่มเครือข่ายมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ แต่เราไม่ได้ไม่ได้ทำแบบเป็นผ้าผืนขาย เพราะว่ากำลังทอเราน้อย เราส่วนมากจะทอแล้วก็เอามาแปรรูปค่ะ ก็เช่นเป็นพวกกระเป๋าเป็นพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะนอกจากทอผ้าแล้วเราก็ยังรับออเดอร์ในการ ย้อมสีถ้าสมมติว่าลูกค้าต้องการ เป็นเสื้อยืดทีมงานอะไรเงี้ยค่ะ อย่างที่โชว์โชว์กันอยู่เนี่ยเราก็รับทำแต่ว่าการทำก็ก็รับไม่ได้เยอะอยู่ดี เพราะว่า มันจะมีข้อจำกัดเรื่อง วัตถุดิบค่ะ เพราะว่าต้นไม้แต่ละต้นที่เราไปถากเปลือกเข้ามา มันก็กว่ามันจะฟื้นตัว ก็จะ รับได้ในจำนวนจำกัดค่ะ มีหลายทีมค่ะ จะมีทีมแม่ที่เป็นทีมทอ แล้วก็จะมีทีมที่เป็นทีมย้อม แล้วก็จะมีทีมที่เป็นทีมออกแบบตัดเย็บ มี มีงานคราฟต์ มีเสือคราฟต์ มีเสือ มัดย้อม แล้วก็มีเสือสร้างภาพนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เป็นสถานที่สำหรับให้ ผู้คนเข้ามา คือในในชุมชนของเราจะมีมีหลากหลาย ให้มันมีความเป็น เป็นเอกลักษณ์ของของกลุ่ม ให้ให้ชุมคนเข้ามาได้ดูงานเนี่ยก็คือได้ได้มาดูทุกอย่างดูดูย้อมดูทอ แล้วก็มี สถานที่ให้ ชมค่ะ แบบเราเราต้องค้นหาอะไรที่แบบ คนอื่นทำน้อย มันจะมีมูลค่าเยอะ เพราะว่าถ้าคนอื่นทำเยอะ คู่แข่งมันก็เยอะแต่ถ้าทำเป็นแบบนี้คือไม่มีใครทำ คือมันเป็นงานที่ทำยากแล้วก็มูลค่ามันสูงคนก็จะไม่ค่อยทำคนเขาจะทำอะไรที่ง่ายๆเนี่ยคนเขาทำไปหมดแล้วแม่ก็เลยคิดว่าถ้าแม่ทำแบบนี้แม่ก็จะสามารถที่จะ มีลูกค้าในเฉพาะกลุ่มซึ่งเขาเขายอมที่จะเสียเงินอย่างอย่างที่แม่ทำผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ใช่ถูกๆแต่เรามีกลุ่มลูกค้าที่เราแบบว่าสามารถที่จะซื้อได้เพราะเขาชอบชอบที่จะ มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ค่ะผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติจุดเด่นคือ ความไม่เหมือนใคร คือแต่ละลายแต่ละอย่างที่ที่ทำเนี่ยมันจะมีแค่แค่อันเดียวคือถ้าเราทำซ้ำมันได้แต่ว่าจะไม่เหมือนเป๊ะนี่จะจะไม่เหมือนสีก็เหมือนกันค่ะสี สีที่ย้อมแต่ละครั้งต้นไม้ต้นเดียวกันต่างเวลาต่างอุณหภูมิน้ำต่างกัน ก็จะไม่ได้สีเดียวกันถ้าถ้าสมมติว่าลูกค้าสั่งซ้ำ เอาแบบนี้เลยคือจะทำไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นกับหลายๆอย่างที่เรามันเป็นองค์ประกอบ การออกแบบลาย บางครั้งมันก็มันก็กำหนดไม่ได้นะว่าจะออกมายังไงเพราะว่า แต่ละแต่ละครั้งที่เรามัดอ่ะ มันคือการมัดการการ การมัดย้อมเนี่ยคือการกั้นสีกั้นสีในส่วนที่ที่เราไม่ต้องการให้โดนสีเราก็จะมัดไว้เราจะใช้กี่เฉดสีก็ได้แต่ว่าเราต้องป้องกันส่วนที่เราไม่ให้ต้องไม่ให้โดนสีนะได้ มันคือแล้วแต่อุปกรณ์นะคะต้นไม้ใบหญ้าก้อนหินอะไรเนี่ยใช้ได้หมดเลยแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนว่าเขาจะให้ออกมาอะไร มันออกมายังไงถ้าถ้าคนไม่เคยทำก็จะก็จะไม่ไม่รู้ว่าเออพอเรามัดอย่างนี้แล้วมันจะออกมายังไงแต่ถ้าเราเคยทำเราจะรู้ว่า เอาอันนี้มัดแล้ว พอเราคลี่ออกมาแล้วมันจะเป็นรูปยังไงเป็นมัดลักษณะอย่างนี้ มันจะออกมาลายนี้คือมันจะพลิกไม่ได้มันจะไปของของเขาไปเรื่อยๆช่องทางการติดต่อนะคะก็จะมีเพจโอลิฟหน่อยค่ะแล้วก็ เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กก็คือโอลิฟโอลิฟหน่อยเช่นกันเบอร์โทรค่ะก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สาม หก เก้า เจ็ดค่ะจะเป็นเบอร์ไลน์ด้วยค่ะ